รายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางสาวเสาวณี ชาพธิพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองแพร่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ ประจำปีงบประมาณ 2567 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ ความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศ.กำหนดเต็มเวลา โดยภาระงานด้านการบริหารวิชาการประกอบด้วย การสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของสถานศึกษา จำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้าพเจ้าขอนำเสนอรายละเอียดความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ปฏิบัติในแต่ละด้านดังนี้ 2.1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 2.1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาตามข้อตกลงในหนึ่งรอบการประเมิน โดยได้ริเริ่มพัฒนาจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการดำเนินงานที่ถูกต้อง และมีผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มุ่งผลลัพธ์ของงาน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสกร.ระดับอำเภอเมืองแพร่ สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ครอบคลุมภารกิจงานสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน คำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น เน้นให้ครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษามาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และได้ปฏิบัติอย่างเป็นระบบ มีครู ผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบที่ถูกต้องครบถ้วน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม มีการนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และกำหนดให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดผลและประเมินผล ให้ครูนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.1.4 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักศึกษาสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการรายงานผลและการนำไปปรับปรุงส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีระบบการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.1.6 การศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรนักศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินงาน และนำผลไปปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผลการปฏิบัติได้ตามระดับที่คาดหวัง 2.3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม 2.3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุตามเป้าหมาย การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุตามเป้าหมาย ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.3.2 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยการริเริ่มพัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ผลการปฏิบัติได้ตามระดับที่คาดหวัง 2.4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 2.4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2.5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะความรู้ต่างๆ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง 2.5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ผลการปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวัง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรมเมืองแพร่โมเดล 3. ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เกิดผลดังนี้ 3.1 เชิงปริมาณ ผลการดำเนินงานบรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณได้ครบถ้วนตามข้อตกลง และมีความถูกต้องเชื่อถือได้ 3.2 เชิงคุณภาพ 10 คะแนน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรมเมืองแพร่โมเดล บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เห็นผลงานเป็นเชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลระดับประเทศดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ระดับประเทศ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ประจำปี 2567 โครงงานครูเวร 2024 เวอร์ชัน2 2. รางวัลห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2567 3. รางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ระดับประเทศ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ประจำปี 2567 โครงงานเครื่องกรองฝุ่น PM 2.5 เวอร์ชัน5.2 4. รางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ ระดับประเทศ โครงงานเตาพลังงานจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเวอร์ชัน3 5. รางวัลกศน.ตำบล 5D พรีเมียม ประจำปี 2567